คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำพื้นฐานการเล่นคีย์ G เพื่อใช้เป็นต้นแบบที่สามารถนำเอาไปพัฒนาต่อยอดให้สามารถเล่นได้กับทุกเพลงและก็ทุกคีย์นะครับมันจะมีหลักการแล้วก็แนวความคิดยังไงนะครับเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับตั้งสายตรงกับแอป Tuner ตามมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับผมเมื่อพร้อมแล้วนะครับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับในส่วนของการนำเอาไปใช้นะครับถ้าเราเล่นคอร์ดในคีย์ G ได้ทุกรูปแบบตามที่ผมกำหนดให้เป็น standard หรือว่าเป็นพื้นฐานแล้วนะครับเราก็จะสามารถนำเอาคอร์ดทางคีย์ G ไปใช้ได้กับทุกๆเพลงที่เป็นคีย์ G เป็นเบื้องต้นได้นะครับ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีความชำนาญมากขึ้นเราก็สามารถนำเอาคีย์อื่นๆมาปรับเปลี่ยนมาเปลี่ยนคีย์ให้เป็นคีย์ G หรือว่าใช้รูปคอร์ดทางคีย์ G แล้วก็ใช้ capo เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งที่เล่นเพื่อให้เป็นเสียงของคีย์อื่นๆนะครับเอาละครับเบื้องต้นเลยนะครับมาดูกันก่อนนะครับว่าตัวอย่างการจับคอร์ดแล้วก็วิธีการจับคอร์ดในรูปแบบที่ผมจะสอนนี้เป็นยังไงนะครับเริ่มต้นเลยนะครับในเรื่องของการจับคอร์ดนะครับในคีย์นี้ให้เรียงลำดับแบบนี้นะครับทางคอร์ดเนี่ยตามสเกลก่อนนะครับก็คือ G A B C D E เราจะใช้แค่หกคอร์ดนี้นะครับต่อไปให้เรามาเปลี่ยนการเรียกชื่อแต่ละคอร์ดให้ได้อย่างถูกต้องนะครับคอร์ด G จะเป็น major นะครับ G คอร์ด A จะเป็น A minor นะครับแต่คราวนี้เนี่ยในหลักสูตรนี้วิธีการฝึกนี้ผมให้ใช้เป็น A minor เซเว่น ตามภาพตารางคอร์ดนะครับอันนี้อธิบายให้เห็นภาพแล้วก็รูปคอร์ดไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งจับตามนะครับต่อไปก็เปลี่ยนเป็นรูป B minor นะครับจากคอร์ด B เป็น B minor แต่ในรูปคอร์ดนี้นะครับจะเป็น B minor หก ให้ดูตามนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำไมต้องเป็น B minor แล้วก็มีเลขหกนะครับก็คือ B minor หก ต่อไปก็จะเป็น C add ไนน์ นะครับเป็น C add ไนน์ สังเกตนิ้วที่ผมจับด้วยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนรูปนิ้วเนี่ยแค่สองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับต่อไป D sus โฟร์ สังเกตที่นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยมันจะอยู่สายที่หนึ่งเฟสที่สามอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อไปก็จะเป็น E minor เซเว่น เอาละครับ ในรูปคอร์ดแล้วก็วิธีการเรียกชื่อลำดับคอร์ดตามคีย์ก็จะเป็นตามนี้นะครับลองกดหยุด stop วิดีโอนะครับถ้าใครที่ดูไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูใหม่พอเราย้อนกลับไปดูให้เราคุ้นชินแล้วนะครับมาดูในส่วนของวิธีการจับรูปคอร์ดนะครับคอร์ดพวกนี้ที่ผมได้นำเอามาจัดเป็นหลักสูตรนี้เพื่อสำหรับมือใหม่ก็คือเราจะกดนิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยค้างไว้ในตำแหน่งนี้เสมอนะครับแต่ไม่เสมอไปต่อไปให้เรามาโฟกัสที่นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยมันจะลดความยุ่งยากในเรื่องของการจับคอร์ดไม่ทันเปลี่ยนคอร์ดไม่ได้เราฝึกในรูปแบบนี้เพื่อให้เราได้สามารถพัฒนาการจับคอร์ดในรูปแบบที่คล้ายๆกับทางลัดหรือว่า จับคอร์ดในรูปแบบของสูตรนั่นเอง สูตรนี้มันจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาทักษะตัวเองได้ดีขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ แต่เรื่องของการดีดอันนี้ก็จะต้องเอาไปฝึกต่างหากนะครับ การดีดของมือขวานั่นเอง คอร์ด G จับแบบนี้นะครับ เราจะดีดสาย หก เป็นเสียงเบสนะครับ ในแต่ละคอร์ดจะมีเบสคุมโทนของคอร์ดนั้นๆ คอร์ด G ก็จะเป็นเบสสาย หก นะครับ คอร์ด A minor เซเว่น ก็จะเป็นเบสสาย ห้า นะครับ มาดูตรงตำแหน่งที่เราจะกดในคอร์ด G ก่อน คอร์ด G เนี่ยเราจะกดสายที่ หก เฟสที่ สาม กดด้วยนิ้วกลาง ผมใส่จุดเป็นสีเหลืองนะครับ นิ้วกลาง นิ้วชี้เป็นสีเขียว อยู่สาย ห้า เฟสที่ สอง นะครับ นิ้วนางเป็นสีแดง ในสายที่ สอง เฟสที่ สาม แล้วก็นิ้วก้อยเป็นสีน้ำเงิน ในสายที่ หนึ่ง เฟสที่ สาม ก็คือชี้แทนด้วยสีเขียว กลางสีเหลือง นางสีแดง ก้อยสีน้ำเงินนั่นเอง เอาละครับ อันนี้ก็คือคอร์ด G ในตำแหน่งที่เรากดนะครับ ก็จะมีสายที่ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ในส่วนของการดีดโดยใช้มือดีดที่เป็นคอร์ดนะครับ เป็นการเล่นแบบริทึม เราจะใช้นิ้วโป้งจับเบสของคอร์ดนั้น แล้วก็ชี้ สาม กลาง สอง นาง หนึ่ง เป็น basic พื้นฐานนั่นเอง ให้เราจับแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นเบื้องต้นก่อน หรือว่าจะดีดเบสก่อน แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปการจับคอร์ด A minor แล้วก็ปล่อยเป็นสายเปล่าสายที่ ห้า นะครับ เอานิ้วโป้งมาอุดสายที่ หก ไว้ด้วย เพื่อไม่ให้มันสั่นนะครับ ถ้าสายมันสั่นมันจะเกิดเสียงนะครับ ถ้าเราอุดไว้สายมันสั่นไม่ได้นะครับ มันถูกนิ้วโป้งเนี่ยบีบไว้อยู่กันไว้อยู่นะครับ กันสั่นนั่นเอง เราจะดีดเบสของ A minor เซเว่น นะครับ A minor เซเว่น แล้วก็ชี้ สาม กลาง สอง นาง หนึ่ง ให้สังเกตว่าเราจะยกนิ้วนางออกนะครับ ลอยไว้ในตำแหน่ง ลองจับคอร์ด G แล้วมาคอร์ด A minor เซเว่น โดยที่เราขยับแค่ สอง นิ้วนะครับ ตำแหน่งที่เราจะต้องเลื่อนไปกดนะครับ G ย้ายไป A minor เซเว่น นะครับ พร้อมกับยกนิ้วนางขึ้น A minor เซเว่น นิ้วกลางจะอยู่สายที่ สี่ เฟสที่ สอง นะครับ โดยที่เราไม่ได้ดีดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันเนี่ย ไม่เป็นไรให้เราโฟกัสที่นิ้วชี้เปลี่ยนไปให้ทัน นิ้วนี้ก็พยายามฝึกไปก่อนนะครับ ต่อไปเทคนิคการเกาหรือว่าการดีดเราหลากหลายขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยให้การเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยมันได้ใช้แน่นอนสำหรับสายที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สายที่ ห้า สาม สอง หนึ่ง เสียงมันจะออกมาเป็นแบบนี้ A minor เซเว่น นะครับ ต่อไป B minor หก นะครับ B minor หก เราจะใช้นิ้วชี้เนี่ยนำมาก่อนนะครับ สายที่ ห้า เฟสที่ สอง นะครับ แล้วก็นิ้วกลางเนี่ยลงไปนะครับ ในตำแหน่งของสายที่ สาม เฟสที่ สอง นิ้วนางก็กดลงไปจากที่มันลอยอยู่นะครับ กดลงไปในตำแหน่งเดิมก็คือสายที่ สอง เฟสที่ สาม สรุปแล้วคือนิ้วก้อยเราจะไม่ได้ขยับออกเลยนะครับ อันนี้เป็น B minor หก ในตำแหน่งที่เราดีดของเบสก็คือสายที่ ห้า มันจะได้เบสของ B นะครับ แล้วก็ชี้ สาม กลาง สอง นาง หนึ่ง เอาละครับ มันจะมีโน้ตตัวซอนเพิ่มเข้ามา ต่อไปในอนาคตเราสามารถทำรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนนิ้วนางเนี่ยไปไว้สายที่หนึ่งเฟสที่สอง แล้วก็นิ้วก้อยมาลงสายที่สองเฟสที่สามแทนนิ้วนางเมื่อกี้ มันก็จะกลายเป็น B minor เซเว่น นะครับ อันนี้เป็น B minor หก ไปก่อนนะครับ เสียงมันจะแปลกๆนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้เล่นได้กับทุกเพลงนะครับ เอาละครับ คอร์ด B minor หก ไปแล้ว ต่อไป D sus โฟร์ เราก็จะย้ายนิ้ว สอง นิ้วนี้เหมือนเดิม นะครับ ย้ายแค่ สอง นิ้วชี้กับกลางนะครับ ดูในตำแหน่งนะฮะ นิ้วชี้ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ตอนนี้มันจะไปอยู่สายที่สามเฟสที่สองนะครับ แล้วก็นิ้วกลางเนี่ยมันก็จะไปรอไว้ในสายที่หนึ่งเฟสที่สอง ตอนนี้เราจับเป็น D sus โฟร์ อยู่เพราะว่าเรายังกดนิ้วก้อยค้างไว้ แต่ถ้าเรายกนิ้วก้อยออก แล้วมันก็จะเป็นเสียงที่ต่ำลงของสายที่หนึ่ง ก็คืออยู่สายที่หนึ่งเฟสที่สอง กดด้วยนิ้วกลาง อันนี้มันก็จะเป็นคอร์ด D ใช้ร่วมกันนะครับ คอร์ด D sus โฟร์ มันจะดีดในตำแหน่งที่กดของนิ้วก้อยอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ อีกทีหนึ่งเรายกนิ้วก้อยออก มันจะได้สำเนียงของ D sus โฟร์ เคลื่อนไปหา D major นั่นเอง เอาละครับ ต่อไปก็คอร์ด E minor เซเว่น จริงๆ เราไม่ต้องกด สอง นิ้วนี้ก็ได้นะครับ เราปล่อยเป็นสายเปล่าก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีด สังเกตนะครับ นิ้วโป้งจะดีดสายที่หก นะครับ ชี้สามกลางสองนางหนึ่ง นะครับ เป็น E minor เซเว่น แต่เราควรที่จะต้องฝึกเพื่อให้เราเนี่ย ได้ต่อยอดทักษะไปในอนาคตเผื่อเราจะเล่นตีคอร์ดนะครับ ฝึกกดนิ้วชี้กลางไปด้วยนะครับ อ่า ผมจะอธิบายในเบื้องต้นแล้วก็เผื่อในอนาคตด้วยให้เราได้เห็นความสำคัญนะครับว่า เราควรที่จะต้องฝึกไว้ด้วยนะครับ คอร์ด G นะครับ A minor เซเว่น B minor หก C add ไนน์ D sus โฟร์ แล้วก็คอร์ด E minor เซเว่น เอาละครับ อันนี้เป็นลำดับคอร์ดที่ไล่เรียงกันเป็นแบบสเกลนะครับ ตามลำดับ แต่เวลาเราเล่นจริงๆเนี่ย มันจะมีการวางตำแหน่งคอร์ดที่สลับไปสลับมาเรียกว่าทางคอร์ดนั่นเอง อย่างเช่นเพลงรักเดียวนะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ประมาณนี้นะครับ ผมเอาร้องแบบหลบเสียงนะครับ ไม่ได้ร้องให้ไพเราะร้องไปเพื่ออธิบายนะครับ ไม่ต้องโฟกัสในเสียงร้องก็ได้นะครับ ให้โฟกัสที่การจับคอร์ดนะครับ อย่างเช่นคอร์ดรักเดียวเนี่ย มันก็จะเล่นคอร์ด G ใช่ไหมครับ ไปหาคอร์ด D สำหรับมือใหม่ไม่ต้องยกนิ้วก้อยออกนะครับ เพื่อให้เราโฟกัสไปที่การเปลี่ยนนิ้วแค่สองนิ้ว นะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้เป็นคอร์ด D แล้ว แต่ว่ามันจะเป็น D sus โฟร์ นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนได้ถนัดแล้วเราค่อยยกนิ้วก้อยออกมันก็จะเป็นคอร์ด D major นะครับ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้คนนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้กับเพลงที่มันเป็นคีย์ G อยู่แล้ว ใจสั่งมาก็ได้ อยากให้เธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน เห็นไหมครับ เราจะใช้รูปคอร์ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ใจสั่งมาเราจะดีดตบหรือว่าจะตีคอร์ดก็ได้ ถ้าเราควบคุมการเล่นด้วยมือขวาแบบหลากหลายวิธีมันก็ช่วยให้เราได้สร้างอารมณ์ในการเล่นแล้วก็ร้องได้หลายแบบ ถ้าตีคอร์ดมันก็จะเป็นแบบนี้ อยากให้เธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน เห็นไหมครับ การใช้คอร์ด D sus โฟร์ เนี่ย มันส่วนใหญ่มันจะใช้เป็นคล้ายๆลูกส่งนะครับ ลูกส่งของคีย์ G นั่นเอง มันเป็นคอร์ดลำดับที่ห้านะครับ ซอน ลา ที โด เร คอร์ดลำดับที่ห้าจำไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์ไหนก็แล้วแต่ มันจะใช้เป็นคอร์ดส่ง เพราะฉะนั้นถ้าใส่ลูกเล่น อย่างเช่น D sus โฟร์ เข้าไปเล่นกับ D major มันก็จะคล้ายๆกัน ส่งทำนอง ส่งอารมณ์ หรือว่าส่งความรู้สึกนะครับ แล้วก็กลับมาคอร์ด G เห็นไหมครับว่ามันจะมีเสียงของลูกเล่นของทาง sus โฟร์ อยู่นะครับ ยังแพ้ใจก็ได้ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก จะดีตบหรือจะเกาก็ได้ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักเธอ เบื่อกับความปูนแปล มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาค้น เห็นไหมครับ มันจะมีความคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว คลิปนี้ก็เพิ่งจะมาทำเพราะว่าผมไปเรียนไปฝึกสร้างกีตาร์ นิ้วมันก็ค่อนข้างที่จะคืนแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือมันเล่นบ่อยแล้วนิ้วมันด้าน ตอนนี้นิ้วมันเริ่มไม่ด้านแล้ว จะเป็นความรู้สึกคล้ายๆกับมือใหม่เลยนะครับ พอมากดแช่นานๆ มันก็จะนิ้วมันก็จะช้ำแล้วก็รู้สึกเจ็บนะครับ แต่ถ้าฝึกซ้อมไปหน่อยๆอาทิตย์หนึ่งนะครับ นิ้วมันก็จะเริ่มด้านคืนเหมือนเดิม การฝึกเรามันก็จะไม่ได้ไปโฟกัสที่การเจ็บแล้วนะครับ ความรู้สึกเดียวกัน อย่างเพลงมุมนะครับ หากใครคนหนึ่งมีคำถาม สักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ ก็คอร์ด G กับ C add ไนน์ และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกัน แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพู ดไป ได้แค่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แค่มอง เห็นไหมครับคีย์ G มันสามารถเล่นแบบนี้ได้กับทุกเพลงเลยนะครับแล้วก็วิธีการเล่นก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเราว่าเราจะดีตบหรือเราจะเกาเอานะครับ บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถึงมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง ก็ใช้ได้กับทุกเพลงจริงๆนะครับเอาละครับสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับยังไงก็อันนี้จะเป็นแนวทางนะครับให้เราลองเอาไปฝึกตามดูนะครับวิธีการฝึกง่ายๆนะครับฝึกจับคอร์ดแล้วก็เกาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับลองหาเพลงที่ มันมีทางคอร์ดสลับไปสลับมาแบบชัดเจนแล้วก็อาจจะเอามาทำเป็นแบบฝึกหัดฝึกเกาเฉพาะคอร์ด G กับ C add ไนน์ ก็ได้ครับ อันนี้ใช้บ่อยเลยนะครับ คอร์ด G กับคอร์ด C นับเป็นคอร์ดหนึ่งกับคอร์ดสี่ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ และคิดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่ารักที่มีเธอน้อยเกินไปเห็นไหมครับ มันจะมีบางเพลงที่คอร์ด G คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด C วนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีท่อนส่ง ก็เธอไม่เคยแน่ใจในรักเราแล้วก็ไปส่งคอร์ด D ซัดโฟ เห็นไหมครับว่า คลิปนี้จะสอนให้ในเรื่องของการ โฟกัสการเปลี่ยนคอร์ดนะครับด้วยนิ้วสองนิ้วก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางหลายคนคิดว่าตัวเองฝึกแล้วทำไมมันเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันบางทีเนี่ยเราไม่ได้วางแผนการฝึกซ้อมนะครับเราไม่ได้กำหนดหรือว่าเราไม่รู้ทิศทางการฝึกซ้อมว่า เราควรจะเริ่มต้นยังไงเพื่อให้เราเนี่ยได้สร้างทักษะไปทีละขั้นทีละอย่างอย่างที่ผมแนะนำนะครับ มันอาจจะดูยากแรกๆลองสร้างความเข้าใจแล้วค่อยๆฝึกไปนะครับแล้วก็นำเอาความเข้าใจเนี้ยไปสร้างให้กลายเป็นทักษะความถนัดนะครับ มันได้ทุกทุกคอร์ดเลยนะครับ เนี่ยเล่นเปล่าๆก็เพราะแล้ว ไม่ต้องกลัวครับว่าคอร์ดมันมีชื่อเรียกแปลกๆอย่างเช่นคอร์ด C add ไนน์ มันก็คือคอร์ด C ธรรมดาเราจะเรียกเป็นคอร์ด C ธรรมดาก็ได้เรื่องหลักการทฤษฎีตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจก็ได้ข้อสงสัยมันจะทำให้เราฝึกแล้วมันไม่ มันไม่สนุกนะครับลองฝึกไปก่อนคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D จับตามรูปแบบที่ผมแนะนำส่วนชื่อเรียกลองฝึกเรียกเอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำความเข้าใจอีกทีตอนที่เราเล่นเก่งขึ้นเล่นคล่องขึ้นหรือว่าตอนที่เราจำรูปแบบของมันได้แล้วเราค่อยมาฝึกเรียกชื่อมันคอร์ด G คอร์ด C add ไนน์ B minor หก E minor เจ็ด A minor เจ็ด D sus โฟร์ D major ธรรมดาคอร์ด G ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็แนะนำเอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำ part สองอีกทีหนึ่งหาแบบฝึกหัดคล้ายๆกันนี้มาให้ฝึกเพื่อให้เป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ทำคลิปนี้ออกมาแล้วถ้ามีคนดูกันจนจบนะครับยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ดูกันจนจบแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เอาไปฝึกตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ